สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพาขวัญเล่อุดมโชค ชื่อเล่นชื่อน้องเบล อยู่โรงเรียนชลประทานวิทยา จังหวัดนนทบุรีค่ะ วันนี้น้องเบลจะมาบอกวิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งโรคโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกแล้วนะคะเพื่อนๆ วิธีการป้องกันโควิด สิบเก้า หนึ่ง สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน สอง ล้างเจลแอลกอฮอล์เมื่อสัมผัสสิ่งของหรือบริเวณต่างๆ สาม เมื่อสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้ว ไม่ควรสัมผัสบริเวณใบหน้า สี่ เว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing ห้า กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือบ่อยๆ ที่สำคัญเพื่อนๆควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ แค่นี้เพื่อนๆก็แข็งแรงแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ